สำนักงานสหกรณ์จังหวัดนครศรีธรรมราชเสนอ ข่าวสารงานสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรในจังหวัดนครศรีธรรมราช สารพลเอก ประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี เนื่องในวันสหกรณ์แห่งชาติประจำปี 2564 วันที่ 26 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2564 นับเป็นระยะเวลากว่า 105 ปี ที่ระบบสหกรณ์มีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนและพัฒนาเศรษฐกิจระดับฐานรากทั้งในภาคการเกษตร การผลิต การบริการ อีกทั้งมีส่วนสำคัญในการยกระดับรายได้ คุณภาพชีวิต และความสุขของสมาชิกและคนในชุมชน สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโควิด-19 ได้ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจสังคม และชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชน ซึ่งต้องปรับเปลี่ยนไปสู่วิถีชีวิตปกติใหม่ New Normal รัฐบาลให้ความสำคัญกับสหกรณ์ในฐานะที่เป็นกลไกในการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของประเทศ เพราะมีส่วนสำคัญในการรักษาเสถียรภาพของเศรษฐกิจฐานราก เพื่อสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีให้แก่สมาชิกสหกรณ์และคนในชุมชน โดยเน้นการมีส่วนร่วมของคนในท้องถิ่น ซึ่งหวังว่าสหกรณ์จะประสานความร่วมมือกับทุกภาคส่วน เพื่อยกระดับการผลิต การค้าและการบริการ ซึ่งจะนำไปสู่การสร้างงาน สร้างอาชีพให้คนในท้องถิ่น ด้วยการต่อยอดและสร้างคุณค่าแห่งภูมิปัญญาท้องถิ่น และน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาเป็นแนวทางในการดำเนินงาน มาเป็นแนวทางในการดำเนินงาน เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้แก่ชุมชน สังคม และประเทศชาติ เชื่อมั่นว่าสหกรณ์จะใช้โอกาสนี้ในการเรียนรู้ เพื่อสร้างความเข้มแข็งในการดำเนินธุรกิจ สามารถบริหารงานให้สอดคล้องกับความปกติใหม่ที่เกิดขึ้น ส่งเสริมให้มีการถ่ายทอดแลกเปลี่ยนองค์ความรู้และภูมิปัญญาอันเป็นอัตลักษณ์เฉพาะของชุมชนและท้องถิ่น รวมทั้งสร้างและส่งเสริมผู้นำรุ่นใหม่ได้ก้าวสู่การเป็น Smart Co-op ซึ่งจะทำให้สมาชิกสหกรณ์มีความมั่นคงในชีวิต สหกรณ์เป็นองค์กรที่มีประสิทธิภาพ พึ่งพาตนเองได้ และชุมชนมีความเข้มแข็งอย่างยั่งยืน และชุมชนมีความเข้มแข็งอย่างยั่งยืน เนื่องในวันสหกรณ์แห่งชาติ วันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2564 ผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย อีกทั้งพระบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินี ได้โปรดดลบันดาลประทานพรให้คณะกรรมการ เจ้าหน้าที่ สมาชิกสหกรณ์ และผู้เกี่ยวข้องทุกคน ประสบแต่ความสุขความเจริญ มีกำลังกาย กำลังใจที่เข้มแข็ง เพื่อร่วมเป็นพลังสร้างสรรค์ และพัฒนากิจการสหกรณ์ให้มีความก้าวหน้ายั่งยืนสืบไป